สวัสดีทุกคนที่เป็นแฮมสเตอร์ผู้ชาญฉลาดด้านการเงิน ยินดีต้อนรับ ช่วงนี้เราได้ยินเกี่ยวกับข่าวแพลตฟอร์มและแอปพลิเคชันใหม่ๆสำหรับการลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ดูเหมือนว่ายุคของนักลงทุนได้แพร่กระจายไปทั่วโลก แต่สำหรับมือใหม่ที่สนใจในโลกนี้แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงหรือทำยังไงดี เอาล่ะ ในความพยายามที่จะตอบคำถามของพวกคุณ ผมจึงตัดสินใจเข้าไปถึงแก่นสารของเรื่องนี้ และได้รวบรวมรายชื่อข้อผิดพลาดที่พบได้บ่อยที่สุดที่มือใหม่ทำในการลงทุนและการเทรดคริปโตทั่วไป เตรียมสมุดบันทึกของคุณให้พร้อม เพราะเรากำลังจะเริ่มต้นแล้ว ไปกันเลย เกือบหลุดจากการจัดอันดับของเรา ในอันดับที่ 12 เรามีข้อผิดพลาดสำคัญของการเข้าสู่ตลาด โดยเฉพาะตลาดคริปโตเคอเรนซี โดยไม่มีความเข้าใจที่ดีพอ มันคล้ายกับการพยายามวิ่งก่อนที่คุณจะเดินคล่องแคล่วแล้ว เพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ ใช้เวลาในการเรียนรู้ว่าคริปโตเคอเรนซีอะไร เทคโนโลยีบล็อกเชนทำงานยังไง และรายละเอียดยิบย่อยของแต่ละเหรียญก่อนการลงทุนใดก็ตาม แหล่งข้อมูลเช่นคอร์สออนไลน์ การสัมมนาผ่านเว็บ และชุมชนคริปโตเป็นแหล่งการศึกษายุคดิจิทัลของคุณได้ ได้ระดับทองแดงและอันดับที่ 11 เราเผชิญกับประเด็นท้าทายเรื่องภาษี การเข้าใจผิดเกี่ยวกับข้อกำหนดด้านภาษีกลืนผลตอบแทนของคุณได้เร็วกว่าที่ผมเคี้ยวชีสกองโตซะอีก เพื่อหลีกเลี่ยงหลุมพรางนี้ คอยบันทึกข้อมูลการทำธุรกรรมทั้งหมดของคุณอย่างละเอียดและเข้าใจอย่างเต็มที่ว่า การได้ประโยชน์จากคริปโตเคอเรนซีมีการเก็บภาษียังไงในประเทศของคุณ ใช้เครื่องมือเช่นเครื่องคำนวณภาษีคริปโตเพื่อให้การเงินปลอดภัย รับระดับเงินและคว้าอันดับที่ 10 เราต้องเผชิญกับข้อผิดพลาดของการเลือกเงินทุนเริ่มต้นผิด มันคล้ายกับการใส่หินก้อนลงในเป้สะพายหลังของคุณก่อนการเดินป่าที่ยาวไกล การเริ่มต้นที่หนักไปไม่ใช่ความคิดที่ดี เพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ เริ่มต้นด้วยจำนวนที่พอเหมาะ กระจายการลงทุนของคุณเพื่อแบ่งเบาความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพ จำไว้ว่ามันไม่เกี่ยวกับขนาดของเมล็ดพันธุ์ของคุณ แต่เกี่ยวกับการวางแผนปลูกอย่างมีกลยุทธ์เพื่อทำให้การเงินของคุณเติบโต ครองระดับทองในอันดับที่ 9 ข้อผิดพลาดที่ไม่ติดตามข่าวสารทำให้คุณไม่รู้เท่าทันในพายุและโอกาสในตลาด เหมือนกับแฮมสเตอร์ที่มีหัวอยู่แต่ในวงล้อ เพื่อหลีกเลี่ยงหลุมพรางนี้ ผมขอแนะนำให้ติดตามแหล่งข่าวการเงินที่น่าเชื่อถือ ตั้งแต่การเตือนสำหรับการลงทุนของคุณ และคอยรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของตลาด การก้าวนำแนวโน้มของตลาดเหมือนกับการมีเรดาร์ในการหาเมล็ดพันธุ์ที่อร่อยที่สุดก่อนใคร รักษาระดับแพลตินัมในอันดับที่ 8 การตัดสินใจผิดในการเลือกแพลตฟอร์มการลงทุนที่ซับซ้อนเกินไป เหมือนกับแฮมสเตอร์ที่พยายามขับยานอวกาศทั้งที่มันแค่ต้องการวงล้อเล็กๆเท่านั้น เพื่อหลีกเลี่ยงกับดักนี้ เลือกแพลตฟอร์มที่ใช้งานง่ายให้เหมาะกับความชำนาญในการลงทุนปัจจุบันของคุณ เช่นเดียวกับที่ผมอัปเกรดวงล้อของผมเมื่อผมเรียนรู้ trick ใหม่ๆ คุณก็เพิ่มระดับแพลตฟอร์มของคุณเมื่อความชำนาญทางการเงินของคุณเพิ่มขึ้นได้จำไว้ว่าการเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมทำให้การเดินทางราบรื่นขึ้น และลดความวิงเวียน รักษาระดับเพชรในอันดับที่ 7 ข้อผิดพลาดที่ไม่มีกลยุทธ์การลงทุนที่มั่นคง เหมือนกับแฮมสเตอร์ที่ออกไปผจญภัยโดยไม่มีแผนที่ เราจะไปไหนกัน เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานี้จำเป็นจะต้องมีการระบุจุดหมายปลายทางทางการเงินของคุณ ประเมินการรับความเสี่ยงของคุณ และวางแผนแบบแนวทางที่ชัดเจนและทำได้จริงพร้อมเกณฑ์ที่บรรลุได้ จำไว้ว่าเป้าหมายที่ไม่มีแผนก็เป็นเพียงแค่ความหวัง และแม้ว่าความหวังจะเป็นเรื่องสนุก แต่เราเล่นเกมเพื่อให้ได้ชีสจริง ไม่ใช่แค่ฝันถึงมัน ขึ้นถึงระดับสุดพีคในอันดับที่ 6 ความผิดพลาดของการละเลยการจัดการความเสี่ยง เหมือนกับแฮมสเตอร์ที่กำลังวิ่งไต่เชือกบางๆ โดยไม่มีตาข่ายนิรภัย อาจเรียกได้ว่าการผจญภัย แต่ไม่รอบคอบเอาซะเลย เพื่อหลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวที่เสี่ยงแบบนี้ คอยใช้งานคำสั่งหยุดการขาดทุน กระจายการลงทุนของคุณ และคิดลงทุนในสิ่งที่คุณพร้อมจะเสียได้เท่านั้น ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินของคุณ ผมขอแนะนำให้ใช้ความรอบคอบ ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่ามาเสียใจทีหลัง รักษาการลงทุนของคุณให้สมดุลและยุทธศาสตร์การลงทุนที่ชาญฉลาด คว้าระดับตำนานอันดับที่ 5 ข้อผิดพลาดของการเทรดมากเกินไปเป็นเรื่องที่คุ้นเคยกันดี มันง่ายที่จะตอบสนองต่อการผันผวนของตลาดทุกครั้ง แต่อย่างที่แฮมสเตอร์อย่างเรารู้ดี ความอดทนคือกุญแจสำคัญ จะหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ได้ยังไงนะหรอ ยึดตามแผนการเทรดของคุณ ควบคุมอารมณ์และไม่ใส่ใจกระแสของตลาด เช่นเดียวกับที่ผมหลีกเลี่ยงการยัดจนล้นแก้ม ห้ามทำการเทรดมากเกินไป ความต่อเนื่องและความอดทนปกป้องและทำให้ความมั่งคั่งของคุณงอกเงยได้ จำไว้ว่าการเดินทางช้าและมั่นคงมักจะชนะการแข่งขันในการลงทุน บรรลุระดับปรมาจารย์ในอันดับที่ 4 การใช้เลเวอเรจสูงย่อมไม่ปลอดภัย มันอาจเพิ่มผลกำไรของคุณ แต่ระวัง มันอาจเพิ่มการขาดทุนของคุณด้วย จะหลีกเลี่ยงกับดักนี้ได้ยังไง ใช้เลเวอเรจอย่างชาญฉลาด จับความเสี่ยงให้เข้าใจก่อนการลงมือ และเลือกที่จะใช้เลเวอเรจต่ำเป็นเดิมพันที่ปลอดภัยกว่า มันเหมือนกับการเติมวงล้อของผม น้ำหนักมากเกินไปก็ทำให้วิ่งยาก ดังนั้นควรรักษาการลงทุนของคุณให้สมดุล เพื่อให้การผจญภัยทางการเงินราบรื่นปลอดภัยมากขึ้นคว้าระดับสุดยอดปรมาจารย์ในอันดับที่ 3 ข้อผิดพลาดของการละเลยการกระจายการลงทุนในพอร์ต ถือว่าเป็นการใช้ตะกร้าเดียวกันในการใส่ไข่ทั้งหมด ตะกร้านั้นควรต้องไม่แตกง่าย เพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดทั่วไปนี้ กระจายการลงทุนของคุณในสินทรัพย์ อุตสาหกรรม และภูมิศาสตร์ต่างๆ คิดว่ามันเหมือนกับการจัดปาร์ตี้ชิมชีส การนำเสนอที่หลากหลายรับรองว่าทุกคนต้องได้พบสิ่งที่ชอบ และเชื่อผมสิ ในฐานะแฮมสเตอร์ ผมเข้าใจค่าของการเก็บสมบัติไว้ในจุดต่างๆ มันคือกุญแจในการก้าวผ่านไม่ว่าจะเป็นพายุไหนก็ตาม รักษาระดับเจ้ายุทธภพและได้อันดับที่ 2 ข้อผิดพลาดในการเลือก wallet ที่ไม่ถูกต้อง ไม่ใช่เรื่องของสไตล์ แต่มันเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยให้สมบัติอันมีค่าของคุณ เพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดนี้ เลือกใช้ wallet ที่มีชื่อเสียงด้วยคุณสมบัติความปลอดภัยที่แข็งแกร่ง เช่น hardware wallet หรือแบบดิจิทัลที่ได้รับการตรวจสอบอย่างดี คิดว่าเป็นการเลือกต้นไม้ที่มั่นคงสำหรับสร้างรังของคุณ คุณไม่อยากให้สมบัติของคุณหล่นออกไปใช่ไหม ได้รับระดับผู้สร้างและครองอันดับที่ 1 ของข้อผิดพลาด นั่นคือการจัดการกุญแจส่วนตัวอย่างไม่ระมัดระวัง การเสียกุญแจส่วนตัวเป็นเหมือนทำกุญแจเข้าหีบสมบัติหาย มันคือจุดจบของสินทรัพย์ของคุณ จะหลีกเลี่ยงภัยพิบัตินี้ได้ยังไง เก็บรักษากุญแจส่วนตัวของคุณราวกับว่ามันเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุด ใช้ hardware wallet สร้างการสำรองข้อมูลที่ปลอดภัย และอย่าแชร์ให้ใครรู้ ผมแนะนำให้รักษากุญแจส่วนตัวของคุณเหมือนกับเครื่องประดับของราชา เก็บมันไว้ให้ดี และถ้าเป็นไปได้ก็ให้มังกรดุร้ายคอยปกป้องมันด้วย อาณาจักรคริปโตของคุณขึ้นอยู่กับมัน จบแล้วเพื่อนๆ เราได้พูดถึงข้อผิดพลาดที่นักลงทุนมือใหม่ทำกันบ่อยที่สุดไปทีละข้อ หวังว่าคุณได้จดบันทึก และถ้าไม่ ก็ขอแนะนำให้ดูคลิปนี้อีกครั้ง การล็อกความรู้เอาไว้เป็นสิ่งที่ดี มีข้อผิดพลาดในการเทรดอื่นๆที่คุณอยากเตือนเพื่อนๆแฮมสเตอร์ของเราไหม บอกความคิดเห็นของคุณไว้ในช่องคอมเมนต์นะ การเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ตอนนี้ผมกำลังจะสร้างการจัดอันดับที่น่าตื่นเต้นให้อีกครั้ง ดังนั้นจงติดตาม พบกันในตอนต่อไป และจำไว้ว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสู่ทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว